สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดีไหนล่ะลูกดราก้อนบอล
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับคุณเพชร เราไม่ใช่เพชรแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมนะฮะ เรามาอยู่กับเกม Ace of Spades Space คือที่จริงคุณไอไอเพชรเนี่ยมันมันเป็นชื่อที่เราตั้งขึ้นมาในสำหรับ
ต้องครับ
ในในที่เราถ่ายใน Minecraft นะฮะ แต่ที่จริงเขาชื่อว่า M นะฮะ เอ็ม เอ็ม
ครับ เอ็ม ตัวเดียวครับ
ครับ M ตัวเดียวครับ ส่วนผมก็ลุงพีไม่ใช่ชื่อเจ็ดนะครับ นะนะที่จริง
<laughs>
M คนนี้เขาเคยเล่นเกมกับผมสมัยก่อนแล้วตั้งแต่ช่องนี้ เพิ่งเปิดใหม่ๆนะบุกเบิกเลยครับ บุกเบิกเลยนะ เพื่อนคนนี้นะครับอ่ะวันนี้เราจะมาเล่นเกม เอ่อ Minecraft เออไม่ใช่อืมก็มันภาพเหมือน Minecraft นะ แล้วก็ผสมกับเกม Team Fortress ด้วยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะหา
ทีมครับทีมครับ
ผมผมจะหาห้องที่ที่ที่มันที่มันในนี้แล้วกันนะฮะห้องห้องที่มันไม่เต็ม
โอเคฮะ
โอเคครับ ผมเจอแล้วฮะ Castle War สงคราม อันนี้ฮะ เอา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  โอเคครับ ผมเริ่มแล้วฮะ คุณเพชรนะ กดกดรีเอ้ยไม่ใช่คุณเพชรครับ คุณเอ็มครับ นั่น ผมติด ผมติดจากนี่ไง กด refresh ฮะ
ครับผมกดอยู่ครับ
คุณจะเห็นว่าผมเล่นห้องอะไร เจอหรือยังฮะ
ยังครับ
ยังเลยฮะ งั้นเดี๋ยวผมต้องเปิดเข้า stream เพื่อน stream ก่อนฮะ เห็นยังฮะ เห็นยังฮะ นั่นนะฮะ เข้ามาเลยครับ ผมจะอยู่สีเขียวนะคุณ
โอเคฮะ
เดี๋ยวรอรอรอคุณคุณเข้ามาก่อนครับคุณเอ็ม
ผมจะ support นะครับ
ครับ เดี๋ยวเราต้องอยู่ด้วยกันนะฮะ
โอเค
เดี๋ยวคุณต้องรอก่อนเอากดสตาร์ทฮะ ผมสีเขียวครับ
จอยกรีน
สีเขียวฮะ
yeah โอเคผมเป็น miner
ได้ครับ ผมเป็นคอมมานโด ผมเป็นแรมโบ้
โอเค miner นี่ลูกซองสามารถยิงนัดเดียวตายได้เลยนะครับ
ครับ คุณอยู่ไหนฮะ
แล้วก็ประสิทธิภาพในการขุดสูง
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำไมผมเดินช้างเลยเอากด shift วิ่งนะฮะ โอ้ยติดติดหัวติดหัว ไปฮะ
ไปครับไปครับไป
เฮ้ยด่านนี้เราต้องทำลายนี่นะฮะ ทำลาย
อ๋อครับผม
ตึกครับ ผมเพิ่งดูวิดีโอเมื่อกี้ เป็นวิดีโอตัวอย่าง ลงมาฮะ ลงมาฮะ อ้าว ลงมาฮะ คุณใช้ปืนขุดเลยฮะ ปืนขุดเจาะ เอ้ยไม่ต้อง เดี๋ยวเราตามเพื่อนไปดีกว่า เพราะว่า
ก่อนดีกว่าครับใช้ที่ขุด
ที่ขุดธรรมดาก่อนเดี๋ยวแต่ที่ขุด อุ้ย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 ตกใจ
ขอโทษครับมันลดด้วยเหรอครับ
ไม่ไม่ลดนะฮะ แต่แต่ดูดูด้านแถบด้านซ้ายนะ มันจะบอกว่าเมืองไหนกำลังพังละ ผมว่าให้คุณขุดดีกว่าคุณเอ็ม เพราะว่าเพราะว่าคุณคุณขุดแล้วเนี่ยมันมันลดอ่าห้าห้าบล็อกนะฮะ
โอเคโอเค
แต่รู้สึกว่ามันมาแล้วนะฮะ
อะ
พวกมันมาแล้ว
แล้วเราอยู่นี่ได้ไงเอ่ย
ไปเลยครับ
เราต้องขึ้นไปข้างบนนะ
ไปแล้วเราต้องไป ต้องไปทำลายตึกสีฟ้า ของสีฟ้าไปฮะ
ไปครับไป เอ้ามันก็ขึ้นมาอยู่ข้างบน
ไปเลยฮะ เฮ้ยเฮ้ยผมเห็นเหมือนเห็นคนบางคน เอาทำไมเราอยู่นี่ เอาถูกแล้วฮะ
มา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 
ไปครับไปครับ
วิ่ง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  เอ้ยเอ้ยคนคนข้างบนครับ
โอ้โอ้นั่นนะฮะนะฮะ
ตาย
คว้างระเบิดไปแล้ว เอาคุณไปใช้ไอ้นั้นทำไมอ่ะ ใครใช้นั่นอ่ะ
ผมผม
มันเอาไว้ที่ขุดดินนั่นน่ะ
ครับผม
เป็นสว่านขุดฮะ เราต้องบุกครับ
ปืนมันก็เจ๋งดีนะเนี่ย ผมเพิ่งเคยเล่นครั้งแรกเลยเนี่ยผมยังไม่รู้เรื่องเลย
เอาละฮะงั้นเดี๋ยวคุณเจอตัวอะไรคุณต้องบอกผมนะ
ผมดูมาจากคลิปนะครับ ทำลายทำลายนี่ใช่ไหมเฮ้ยไม่ใช่
เราต้องทำลายตึกครับ
ฐานมันอยู่นู่นครับตามมาครับตามมา
โหรถพวบๆเลยด้านซ้ายมือส่วนด้านขวามุมขวาล่างเอ้ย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  ขว้างระเบิดไปแล้วเยี่ยม
นู่นเอ อ
ผมยิงจรวด
ไปไปไปตามมาตามผม
ผมเป็น soldier ในทีม Team Fortress อะคุณ engineer คุณไม่มีป้อม
เดี๋ยวผมจะเอาที่ขุดเนี่ยยิง ฐานมัน
ขุดใต้ดินเลยไปใต้ดินดีกว่าผมว่า
โอเคฮะ
ไปเลยฮะใช้ใต้ดินโอ้ยโอ้ยผมผมรู้สึกผม เอ่อเซิร์ฟยังไม่มีเซิร์ฟเอเอเชียนะฮะเพราะว่าทางฝั่งแอดมินของ support เนี่ยผมไม่ดูกระทู้ของฝั่งเขาเนี่ยเขาบอกว่ากำลังคุยปรึกษาหารือกันอยู่นะฮะ ก็เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยวจะมีกิจกรรมให้คุณผู้ชมได้ร่วมสนุกกันนะครับกิจกรรมนั้นคืออะไรฮะคุณเอ็ม
คือ เราจะแจกเกมนี้ครับผมเป็นหนึ่งกิฟต์
เป็น gift เป็น gift นะฮะนะหนึ่ง
ครับ หนึ่งกิฟต์ครับผม
gift แต่เรายังไม่บอกว่าเป็นกิจกรรมเกี่ยวกับอะไรแต่ไงคือคือเป็นเกมนี้ได้รับเกมนี้แน่นอนนะฮะได้รับเกมนี้แน่นอนนะครับเป็นเกมไม่ใช่เกม two day left ไม่ใช่เกมฟรีให้เล่นห้าวัน
จัดการครับจัดการครับ
อะไรครับไหนครับ
ผมมาเขาเราเราเข้ามาข้างในแล้วครับ
คุณคุณต้องไปคุณต้องใช้พลั่วของคุณเนี่ยทุบทุบตรงนี้ให้พังให้หมดเลยฮะ
ครับผม
เพราะว่ามันจะได้ตึกตึกถล่มทำไมคุณได้เยอะเลยอะ ทำไมคุณมีเยอะเลยฮะคุณเอ็ม
อ๋อต้องเก็บกล่องกระสุนครับผมมันจะได้มาเยอะครับ
อ๋อไม่น่าล่ะคุณมีเยอะแยะเลยที่จริงมันมีแค่สองสามอันเอง
จริงๆมีสอง
โอ้วางเอ้ยไอ้นี่วาง ซี โฟร์ โอ้โหคุณวางเอ้ยเอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหคุณแย่งผมอะ
<laughs> คุณ
เฮ้ยด้านบนด้านบนด้านบนเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยแล้วคุณคุณตีไปผมเฝ้าให้ผมเฝ้าให้เร็ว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 
ผมกันผมด้วย
ได้ครับได้ครับ
ตอนนี้ระเบิด ไอ้ไอ้นี่ผมหมดแล้วเหลือแต่
เดี๋ยวผมจะเดี๋ยวผมจะสังเกตด้านด้านบนเดี๋ยวเพราะว่ามันมันเกิดด้านบนฮะ เดี๋ยวผมสร้างสร้างป้อมก่อน ก็กิจกรรมก็คือเราจะแจกเกมให้กับคุณผู้ชมที่ได้ที่ยังไม่มีเกมนี้นะฮะยังไม่มีเกมนี้ ก็จะเป็นกิฟต์ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ถ้าใครเป็นผู้โชคดีเนี่ยก็จะได้ถูกลุงพีแอดเพื่อนไปทาง Steam นะฮะก็แต่ตอนนี้เดี๋ยวเราจะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งว่า
เกมนี้ราคาเท่าไหร่ครับถ้าเกิดว่าคนที่ไม่เป็นผู้โชคดีหรือว่าได้กิฟต์จากเรา
เอ่อ เอ่อถ้าอยู่ในช่วงนี้เนี่ยมันลดราคาอยู่เหลือหนึ่งร้อยห้าสิบบาทครับแต่ถ้าราคาเต็มเนี่ยมันราคาเท่าไหร่ไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วผมลืมดู
รีบซื้อนะครับผมตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับ
ตอน Steam ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
เหมือนไม่มีใครมาไม่มีใครมาบุกเลยนะอ๋ออ๋อฝั่งนู้นมันก็ทุบอยู่ฮะเดี๋ยวผมช่วยเดี๋ยวฮะอ้าวเออไม่ใช่คุณนี่หว่าแล้วคุณอยู่ไหนเนี่ยคุณคุณเอ็ม
เอ้ยเอ้ยมีคนมาครับมีคนมา
ไหนครับไหนครับ
นี่ครับนี่
เออมันไม่เห็นคุณคุณอย่าไปเลยอ่ะคุณอย่าไปเลยอ่ะเดี๋ยวผมจัดการเองคุณไปจัดการ
อยาก อื้อ
เอาเดี๋ยววืด
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเหรอ
อ้าว นิสัยคนเรา
เฮ้ยผมหากล่องกระสุนเนี่ย
ผมว่าคุณไปตีต่อเหอะฮะ จะไปตีให้ล้อมรอบเนี่ยคนเขาตีเยอะๆ
โอเคฮะโอเคโอเค
เดี๋ยวเราต้องระวัง
จะพังแล้วเนี่ย
อะไรฮะ
ของมันจะพังแล้วครับ
ไปเรื่อยๆครับ ตีในส่วนของที่มันเป็นจุดเชื่อมต่อให้มันล้มฮะ โทษทีฮะ
ใช่ครับ
เดี๋ยวๆเอ้ยอย่าอย่าอย่า อย่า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 
หมดยังครับ
ยังฮะ เอ้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ดูว่าจุดจุดไหนตรงมีจุดเชื่อมต่ออีกบ้าง ก็หมดแล้วเนี่ยฮะ อ๋อเนี่ยตรงบันได ตรงบันไดเหมือนตรงบันได
เฮ้ยมีคนมาครับมีคนมา
ไหนครับ ไหนครับ
ตรงกลางครับตรงกลางครับลูกซองครับ Miner
เอาทำไมผมตีไม่พังอะฮะ อ้าว เฮ้ยพังแล้ว โอ้โห โอ้โห โอ้โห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 
ผมผมก็ว่าทำไมมัน แหลก
โอ้โห มัน มันแหลก ชนะแล้วครับ โอ้โห
ไอ้ยา
งงเลยฮะ เดี๋ยวผมขอกินกาแฟแป๊บนึงฮะ
<laughs>
ชนะแบบงงๆฮะ อืม
มันตีไปสามสิบหกเปอร์เซ็นต์
ที่หนึ่งเลย
<laughs>
เป็นด่านแล้วฮะ โตเกียวนีออน
Demolition Demolition
โอเคฮะผมสีน้ำเงินนะฮะ
โอเค Joy Blue ผม Miner เหมือนเดิมครับ
อ๋อ ด่านนี้นี่เอง
คือผมจะเป็นอะไรดีผมเป็น เป็นอะไร
ด่านนี้ ด่านนี้เป็นด่านก็เหมือนเดิมฮะ ให้ทำลาย ทำลายเหมือนเดิม
เป็น Rocket Rocketeer แล้วกันครับ
ครับ คุณจะบินใช่ไหมฮะ ฉันจะบินบินไป งั้นเดี๋ยวผม
อ่านเปล่าไม่รู้
ผม ผมอยู่ด้านล่างนะครับ เออ ผมโดดมาเลยฮะ
โอเคฮะมาแล้วฮะ
อ่า ยังออกไปไม่ได้ฮะ อ้าว ไปได้แล้ว
คุณอยู่ไหนฮะ
ผมอยู่หน้าฐานเลยฮะ คุณกระโดดลงมาคุณก็เห็นนะ แต่ตรงนี้มันเหมาะกับสำหรับ sniper นะเนี่ย ด่านเนี้ย
ไหนเอ่ยไหนเอ่ยคุณอยู่ไหนเอ่ย
ผมมาอยู่ตรงสะพานแล้วฮะ ผมเก็บ ผมเก็บแล้วเนี่ย เฮ้ย ผมเอา เฮ้ย เอาโล่กำบังอยู่ฮะ
อ๋อด่านนี้
เร็วๆฮะ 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 มันยิงผมแล้ว มันยิงผมแล้ว มันยิงผมแล้ว
ผม
มันยิงผมแล้ว
โอเคผมมาแล้วฮะ
คุณบินไปดูหน่อยฮะ มัน มันยิงผมแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยังไง โอ้โห โอ้โห เฮ้ยอะไรล่ะอ๋อ
อ้าวคุณอยู่คน กับผมนี่หว่า
อ๋อ อ๋อ
บอกจอยบลู
ผมบอกบลูไงฮะ
ก็
แล้ว เอาผมไปเป็นสีเขียวได้ไงวะ
กินนะ
เอาทำไมผมไปอยู่กรีนอะ ผมงงไง ผม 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 ผมงง โอ้โห บินกันมาเต็มเลย เฮ้ย ขว้างระเบิดบินกันมาเต็มเลย สวัสดีครับคุณเอ็ม
ไหนฮะไหนฮะ
อะไรวะคุณเอ็มจะหนีไปไหนเนี่ย สวัสดีคุณเอ็ม ฉันจะบินบินไป <laughs> คุณได้บินเลยฮะตอนนี้
เป็น Miner ดีกว่าฮะ
เฮ้ย มันจะทำลายตึกเราแล้วฮะ
ไม่ใช่ตึกไม่ใช่ตึกเราครับตึกคุณฮะ
อะไรฮะ โอ้โห ทำไมคนมันมีแต่คนเล่นเป็นไอ้เนี่ยฮะ
คุณเล่น Miner ดีฮะ
อะไรล่ะครับ นี่ครับ โอ้ มัน Miner มันจะถล่มไอ้นี่แล้ว นี่เนี่ย โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่มีใครป้องกันตรงนี้เลยเหรอ
คุณเล่น Miner อ่ะคุณใช้ปืนนั้นน่ะยิงอ่ะสบายเลย
เอ้ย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  อะไรล่ะครับคุณ
โอ้โอ้อุ้ย ตกใจลั่น
เอ้ยโหโอ้ยโอ้ยบินบินได้โหผมเห็นคนบินได้ด้วย
โอ้ยผมโดนแล้วผมโดนแล้ว
โอ้ยผม shotgun มันโหดจริง
shotgun โหดมากครับเกมนี้
shotgun miner โหดมากโอ้โอ้
shotgun Miner เห็นว่าเป็นคนขุดธรรมดาแต่ shotgun ยิงนัดตายนะฮะ
เอ้ยเนี่ย
โอ้
<laughs>
ลอยเลย
เอ้ยผมเห็นคนบินได้ด้วยเลย
อย่างนี้ผมต้องเล่น sniper
ผมใช้ปืนพกแล้วเนี่ย ผมใช้ปืนพกแล้ว
ลองนะครับผมเป็น sniper แล้วครับ
ปืนพกแล้ว โอ้ยมันถล่มตึกเรา
ผมหาที่ซ่อนดีๆ
เฮ้ยบังอาจมัน มัน โอ้ย shotgun อ้าโอ้ไม่ได้ไปตุ๋ยหลังมันเลย อืม
คนโดดคนโดดตึกตายฮะ
ไม่ไหวไม่ไหวมันมาบุกด้านล่างผมแล้ว ผมแพ้แน่เลยเนี่ย
คุณอยู่ไหนเนี่ย
ผมผมเป็นสีเขียวไงฮะ ผมกำลังอยู่กับเพื่อนของคุณเนี่ย โอ้ Engineering yes commander
เห็นภาพเป็นอย่างนี้แต่เล่นมันนะฮะขุดได้ทุกอย่าง
in ครับ กดได้ทุกอย่างฮะ
แล้วไม่เหมือน Minecraft ด้วยที่ขุดอะไรแล้วมันลอยกลางอากาศอันนี้ขุดแล้วมันจะโค่นลงมาฮะ
ใช่ฮะ ผมใครชอบเป็นพวกนักทำลายล้างแต่เด็กก็
ใช่
<laughs> มาเล่นเก็บดี
อ่าผมเก็บได้หนึ่งตัวแล้วครับ
เหมือนกับว่าเราเป็นสถาปนิกแล้วไม่พอใจกับผลงานของเราอะไรประมาณนี้แล้วก็มาถล่มทลายเหมือนโคนันเอ้ยโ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 อ้ย
พะโล พะโลเป็ด อุ้ยกระสุนหมดเฮ้ยคุณยิงขึ้นมาแล้วผมเห็นแน่ไม่โดน ไม่โดนครับ
คุณอยากเห็นสะพานโค่นหรือเปล่าล่ะ <laughs> คุณอยากเห็นสะพานโค่นหรือเปล่าล่ะเดี๋ยวผมจัดให้ คุณต้องไปทำลายสะพานเยอะเลยเนี่ย อือหือ เต็มเต็มเลยครับ มาเข้าตอนนี้อือหือ ทำไมพวกเจ้ามานอนตอนนี้นะเนี่ย มาเซอร์ไพรส์ข้าด้วย โอ้ย โอ้โห รู้ไหมผมถ่ายผมถ่ายวิดีโออยู่เนี่ยมามาด้านหลังผมเนี่ยผมผมตกใจนะฮะ สยิวกิ้วที่คอเลยอย่ามาจับนมผม อย่าให้เขารู้สิว่าอย่าเลยโอ้โหเอ้ย นี่เด็กเขาดูอยู่อะเนี่ย
คุณ อุ้ยอู้อู้
นายนายมานอนนี่ใช่หรือไม่ โอ้เขามาตั้งแคมป์ที่บ้านของลุงพีนะฮะ คุณเอาคุณเอาบิสกิตมาหรือเปล่า อุ้ยเรียบร้อยฮะผมฆ่าไปแล้วฮะ
ฮัลโหล
อะไรครับ
ฮัลโหล ฮัลโหล
ว่าอะไรล่ะอุ้ยอุ้ย เรียบร้อยคุณบินแล้วบินไหมคุณบินได้ไหม
ไม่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 ข้างหลังคุณระวัง
เอ้ยเอ้ยโอ้ย
อื้อ
คุณนิสัยไม่ดีอ่ะ คุณหลังจากคุณเล่น Sniper Ghost Warrior แล้วคุณมาเล่นเกมนี้คุณคิดว่าคุณเทพอ่ะ
ใช่ฮะ
อ้าวผมเห็นเพื่อนคุณบินมาหาผมด้วยแหละ
เอ้ย เอ้ยไม่ตาย
เฮ้ย
อ้าว
น้ำร้อนนะครับ น้ำร้อนนะครับ เฮ้ยตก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 
miner แล้วครับ ผมเป็น miner แล้วงานนี้
ตกตกตก อย่ามาลวนลามผมสิครับผมถ่ายวิดีโออยู่คุณนี่ก็ เอ้ย มันขุดทั้งโอ้โหมันขุดกันมันเลยอ่ะ มันขุดกันมันเลยอ่ะมันขุด ขุดกันมันเลยไง มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน นี่เนี่ยมันขุดทำไมขุดทำไม
มันต้องขุดตรงไหนครับมันถึงจะพังเนี่ยผม
มันมันต้องขุดลากลากฐานผมเลยอ่ะ
ลากขุดเลยอ๋อโอเคโอเคผมเข้าใจแล้วขอบคุณมากที่บอก
เอ้าเฮ้ยฝั่งตรงข้ามนะ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ย headshot
อะไรเราเฮ้ยคุณอย่าเพิ่งยิงผมดิผมยิงเพื่อนคุณเออเออ ยิงหัวผมด้วยนะ
ไม่ไม่ได้ นะ โอ้แต่ด่านนี้มันฐานมันหนานะครับ
หนาจริง
หนามากหนามากหนาจริงๆโอ้
หนาจริงๆ โอ้ผมตกมาพร้อมกับ นี่แหละโอ้ย
พร้อมกับฆ่าผม
มันน่าจะมีคิวแคมนะผมตกมาจากบนแบบท้องฟ้าอย่างเงี้ยแล้วผมอะ
แบบแบบ Battlefield เลยนะที่โดดมาจากฟ้าแล้วยิง
อ๋อได้ได้นะฮะ อะไรล่ะครับโอ้ยมันโค่นต้นไม้
โอ้โอ้
โค่นต้นไม้ โค่นต้นไม้เหรอ มีเจเนอเรลมาอยู่ข้างๆผมด้วยฮะคุณตา สวัสดีครับพบกับรายการ Break Info นะครับ จะมา Break ทำไมล่ะฮะ วันนี้วันนี้เราจะมา Command and Conquer หรือเปล่าครับเนี่ย เครื่องแลนสองตัวเล่นได้หรือเปล่าครับมันบอกว่าซีเรียลเหมือนกันนะ
ฮัลโหล
เรียบร้อยครับเอ้าไม่ใช่คุณเหรอ
ฮะเฮ้ย
ไม่ใช่คุณเหรอครับคุณบินได้ไหมฮะผมอยากเห็นคุณ ผมอยากเห็นคนบินได้ฮะ
ผมขอพังตึกก่อน
ผมเห็นคุณแล้วมันมันเกิดอย่ามาหยิกหัวนมผมเลยฮะ ผมออกสื่ออยู่ฮะ อ๋อแฟนฝากมาแฟนผู้ชายผู้หญิงฮะ เขาชื่ออะไรทาคาคัตสึใช่ไหม อ่าเหรอฮะ โอ้โอ้โหฐานผมเป็นรูปรุนเลย
ผมจัดการเองครับ
บอกเพื่อนคุณด้วยว่าอย่ามายุ่งกับผม เฮ้ยโทรศัพท์ใครครับโทรศัพท์ใครวางวางใกล้ใกล้ใกล้ไมค์หรือเปล่าฮะ
ไม่รู้ฮะผมไม่รู้
คุณเพชรฮะ เฮ้ยคุณเอ็มครับเออ
ผม
เอ้ยเรียบร้อย อะไรครับไหนคุณจะบรรเลงผมเพลงให้ผมใช่ไหมคุณเจเนอเรล ทำเหมือนทำเหมือนคนคนนั้นนะฮะคนที่ชื่ออ่าคนที่วันอังคารเอ้ยโทรศัพท์มาครับคุณ คุณเอ็มครับ
ใช่เหรอ
โอ้โหคุณเอาโทรศัพท์มาวางไว้ตรงผมเลยนะ อะไรครับ อะไรครับคุณจะทำอะไร อย่ามาสั่นผมสิคุณตลกแล้วไง เฮ้ยผมฆ่าได้ยี่สิบแล้วเนี่ยคุณเอ็ม
โอ้โหยี่สิบแล้วเหรอ
เออผมฆ่าได้ยี่สิบคุณกดแท็บดิ
คุณคุณไม่คุณผมรู้สึกว่าคุณไม่ขุดเลยนะคุณฆ่าอย่างเดียวเลย
ก็ผมปกป้องฐานผมดูดิรูพรุนแล้วเนี่ยโหเอ้ย ดูดิ เอ โอ เอส อะไรเนี่ย
รู้ว่าแต่ตอนนี้ผมขุดฐานคุณอยู่อะ
ผมผมนึกว่ามาบนคลองเนี่ยตายเอ้ยโอ้ยโอ้ยคุณมากับคลองเพื่อนอู้สองตัวพระเจ้าช่วยโอ้โห วู้ วู้ คุณคุณเปิดคอมนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุณมาคุณมายูริกับผมดีกว่ามา สวิตช์อยู่ด้านล่างครับ กดกดสวิตช์แล้วก็กดกดเปิด เออจะจะจะตกตกเออ ไม่ใช่เอาคนคนจะเข้าใจผิดว่า Minecraft นะคุณพาราชูต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครใครใคร
ในในห้องออฟฟิศตอนนี้คนมากันเยอะแยะมากเลยเนี่ย อ๋อ Age of Age of Space ครับ
ลุงพี่ลุง
คุณจะอดคุณโอ้โหคุณ
ลุงพี่ลุงลุง
คุณสร้างมาจาก คุณดูดูคุณจะว่า
ลุงพี่
คุณจะมาว่า อ๋อ มึง สร้างให้สถานการณ์นี่โหตึงเครียด
โอ้ยี่สิบสาม
โดนโดนล้มมันพี่โดนล้มมีไหมมีนี่โดนล้มโอ้ยเจ้า ผมไม่ได้บวกกับ เข้าไปเข้าไปจะไม่ได้ไม่มีค่าได้แล้วเนี่ยเรา โอ้ยโอ้ยตามตูดตามตูดตามตูด
เดี๋ยวมันจะมีพวกหนอนบ่อนไส้ฮะขุด
<laughs>
ขุดขี้ตัวเอง
ที่ตัวเอง
ขุดขุดฐานนะครับขุดฐาน
เฮ้ยเฮ้ยหลอยไง
ใครใคร
หลอยไงไม่โดนเลยโอ้โห อี
เข้ามาแล้ว มาแล้ว
อะไรครับคุณพาราชูต
เฮ้ยไม่ ผม
เดี๋ยวผมไม่ส่งคลิปคลิปหนึ่งให้คุณดูหรอก คุณผมเอ้ยคุณเอ็มฮะผมเห็นคุณฮะ คุณเอ็มคุณเอ็มคุณเอ็มคุณมา
อะไรไหนไหนอะไรอะไรอะไรไม่ใช่ผมเฮ้ย
คุณเอ็ม คุณเอ็ม
อะไร อะไรอะไรอะไร
เฮ้ย
พังแล้วฐานคุณอะ
สงครามยังไม่จบคุณอย่าเพิ่งนับศพทหารสิฮะ
จะพังแล้ว
มันอยู่ในได E หรือได C นี่แหละฮะ โอ้ย
โอ้ยตก
ผมงงกับคุณแล้วเนี่ย ผมว่าอย่าเลยดีกว่าครับ
อันนี้เขาไม่ได้จ่ายค่าสปอนเซอร์เรานะฮะ
tie-in ฮะ สวัสดีครับคุณเอ็มสบายดีไหมฮะ
อะไรอะไรอะไร
สวัสดี
อะไร
โอ้
อะไร
สองนัดหงายเลยครับลุงพีลุงพีโดนสองนัดหงายเลย
แต่ดไม้ก่อนอืม
โอ้ยโอ้ยมัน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 เบรกข้างงอนระเบิดเลย
อืม
ลงพีไปเหยียบอะ
โอ้โหวางเสาเลยนะ
ลงพีไปเหยียบอะแอ๊กนั่นเนี่ย
เฮ้ยรอรออันนี้จะพังแล้วจะพังแล้ว เอาเอาไดนาไมต์หมด ขุด ขุด
อุ้ยมันโอ้โหโดนคนเคยขนาดขนาดคน
อะไรหนีหนีไม่ไม่ไม่อะไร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 
คนคนคน คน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  ฮอฮอ เฮ้ยอย่าโอ้
อะไรอะไรอะไรอยู่ไหนอะไรอะไร
ไอ้โอ้ที่
ไม่ไม่ไม่ได้ไม่กินผม มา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 
เฮ้ยเฮ้ยมีวาง
เอ้ย
ไอ้ไอ้
เอ้ย
ไอ้
เอ้ย
อ้า โอ้โหคุณ คุณโดมิเนตผมแล้วครับ
พังแล้วฮะจะพังแล้วจะพังแล้ว มีเหลือตรงไหนอีกเนี่ย
ผมพาภาพฆ่าเพื่อนคุณตายแล้ว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยผมขึ้นไม่ได้
คุณอยู่ไหนครับคุณเอ็ม
ไม่บอกคุณมาผมก็ยิง
คุณก็อย่าลืมเลยหน้าจอคุณอยู่ใกล้หัวผมเนี่ยผม ผมหันไปด้านซ้ายผมก็เห็นแล้ว
เอ้ยเจอแล้ว
เจออะไรเจอผมหรือเจออะไร
เอาเอาเดินกรรม
คุณไปไหนลูก
มามา
คว้างระเบิดไปแล้วคว้างระเบิดไปแล้ว
เปิดกากไหน เฮ้ยผมเห็นคุณละ คุณคุณยิงไม่โดนอ่ะกาก
อะไรครับ อะไรล่ะครับ
เฮ้ยเฮ้ยจะพังแล้ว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  เฮ้ยนี่มันขุดไม่ได้เว้ย
เอาเฮ้ยพังไอ้ตึกตึกพัง
เย้ว้าว
ตึกหล่นแล้ว โอ้โอ้จนเซิร์ฟล่มอ่ะ <laughs> จนเซิร์ฟล่มอ่ะโอ้
โอ้เป็นยิงผม
โอ้จบเลย ก็ประมาณนั้นแหละเพราะมันมันแล้วแต่ map นะฮะก็โอเคเราเอาเป็นว่าเป็นจบเพียงแค่นี้นะแค่นี้เดี๋ยวเอาเออเอ้ยค่อยชำระใหม่นะก็อย่าลืมนะอย่าลืมร่วมกิจกรรมกันนะครับ บ๊ายบาย